สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลดด้วยที่แอดตูนสามสามนั่นเองนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมมหาเศรษฐีจากลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งล่าสุดเกมถล่มอาชักซิโอเมื่อสุดสัปดาห์ ห้าศูนย์ เนี่ยมีเสียงโห่ระงมเลยแต่ไม่ได้โห่ทีมโห่ไปที่ลิโอเนล เมสซี่ดาวเตะซ้ายฟ้าสั่งทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับเปแอสเชในช่วงจบฤดูกาลนี้และเชื่อว่าไม่น่าจะอยู่กับเปแอสเชต่อแต่จะไปไหนนั้นอันนี้ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะทำให้ดานิโลเปเรล่ากองกลางเพื่อร่วมทีมเนี่ยเจ็บปวดแทนเมสซี่มากบอกว่านี่คือความรู้สึกที่ทนไม่ได้เลยที่เห็นภาพแฟนบอลเนี่ยโห่ผู้เล่นของตัวเองและการโห่คือโห่เจาะจงไปที่เมสซี่ด้วยนะโดยดานิโลเปเรล่าสัมภาษณ์แบบนี้ว่าโอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากจะรับได้นะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเห็นแล้วว่าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยโดนโห่ใส่มันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดมากเมสซี่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากและเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลนักเตะสตาฟโค้ชต้องสามัคคีกันเอาไว้นะถ้าเราต้องโห่เนี่ยขอให้โห่พวกเราเป็นในนามทีมเลยแต่ไม่เป็นไรการที่คุณทำแบบนี้เราก็ยังต้องลุยกันต่อเดินหน้าต่อเพื่อคว้าแชมป์ลีกเอิงให้ได้และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดก็ทำไปทำมาเนี่ยนะกลายเป็นว่าเมสซี่กลายเป็นเป้าที่โดนแฟนบอลเปแอสเชโห่ใส่ซะอย่างนั้นหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าไม่มาซ้อมนะไปเป็นทูตการท่องเที่ยวที่ซาอุซึ่งเจ้าตัวออกมาแถลงการขอโทษเรียบร้อยกันไปหรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ที่ตกเป็นข่าวว่าทุ่มเทให้กับอาร์เจนตินามากกว่าทุ่มเทกับเปแอสเชอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปแล้วแต่มุมมองคนแต่ถ้าทำกันแบบนี้เจ๊ดำมั่นใจว่าเมสซี่ไม่อยู่ต่อที่เปแอสเชแน่นอนตามที่เคยได้ข่าวมาก่อนหน้านี้แม้ว่าคุณพ่อเมสซี่เอเย่นด้วยฮอร์เก้เมสซี่จะบอกว่ายังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ก็ตามนะอ้าวว่ากันไปนักเตะระดับเมสซี่โดนโห่ได้เพราะนั้นคนธรรมดาอย่างพวกเราก็นะใครจะด่าจะว่าจะติจะด่าอะไรก็สบายแล้วตรงนี้ปล่อยวางได้ <laughs> เอออ้าวนี่คือเจ๊ดำอัพข่าววันนี้เรื่องการเมสซี่โดนโหกจากแฟนบอลเปแอสเชนั่นเองนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเราทุกช่องทางของเรานะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ